การต่อสู้ในยกที่สองของสุคุนะที่ปะทะกับอาจารย์โกโจซาโตรุนั้นใครกันจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบและก็เสียเปรียบนะครับแน่นอนยกแรกนั้นนะครับก็เป็นยกที่มันดูเดือดมากๆตอนนี้มีการประกาศว่าขึ้นยกสองแน่นอนยกที่สองนี้ใครกันจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยเรียกได้ว่านะครับถ้าหากใครได้อ่านมหาเวทผนึกมารนะครับในตอนล่าสุดนี้นะครับในตอนที่สองร้อยสามสิบก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับศึกการต่อสู้ยกแรกนะครับของโกโจซาโตรุตัวบั๊กของเรื่องมหาเวทผนึกมารที่ปะทะนะครับกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะนะครับและก็มีการเกริ่นไว้ตอนท้ายตอนเลยแหละครับว่ามันกำลังเข้าสู่ยกที่สองแล้วซึ่งจากสถานการณ์ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่านะครับทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับก็ย่ำแย่นะครับเละทุ่มเป๊ะสุดๆเลยนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็คือใช้อาคมกันอย่างหนักมากๆเลยหรือโกโจซาโตรุนั้นนะครับก็มีการกางอาณาเขตถึงห้าครั้งซึ่งคนปกตินะครับแค่กางครั้งเดียวต่อวันหนึ่งก็แทบแย่แล้วแต่นี่นะครับเป็นการกางอาณาเขตแบบต่อสู้ห้าครั้งนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเหนือมนุษย์สุดๆเลยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้สมองนะครับไม่ว่าจะเป็นของโกโจและก็ทางด้านของสุคุนะนั้นนะครับก็เดสมอลเล่เทงทึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยสภาพมันก็แย่มากๆแต่นะครับเมื่อมีการเกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวจะมีการต่อสู้ในยกที่สองนะครับเท่ากับว่ายังไงมันก็ต้องมีการสู้ต่อแน่นอนและสถานการณ์นั้นจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้มาพูดคุยกันแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยอย่างแรกเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยนะครับถึงแม้ว่าคนเรานั้นจะมีพรสวรรค์ที่มันสูงมากๆมีพลังต่างๆนะครับที่มันเหนือมนุษย์ปกตินะครับอย่างโกโจซาโตรุแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่สามารถชนะกฎนะครับของธรรมชาติหรือว่ากฎเกณฑ์ละกันในการใช้พลังของเรื่องได้เพราะว่าอาจารย์โกโจนั้นแกก็เล่นกลางอันติรัวๆเลยนะครับกลางอาณาเขตมานะครับใช้รัวๆในการต่อสู้ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วร่างกายก็รับไม่ไหวนะครับซึ่งตามปกติเนี่ยในเรื่องมันก็มีการอธิบายแหละครับว่าสมองในปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองซีกนะครับก็คือโกโจจะใช้ซีกหนึ่งในการใช้อาคมนะครับหรือนะครับการกางอาณาเขตต่างๆมากมายซึ่งมันเป็นการที่เปลืองพลังมากๆแต่โกโจซาโตรุนั้นก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้สมองอีกซีกในการรักษานะครับเลยทำให้มันปกติเนี่ยถ้าแบบไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนี้โกโจนั้นก็เหมือนมีพลังในการต่อสู้นะครับที่ไร้ขีดจำกัดนะครับก็เหมือนว่าสมองข้างนึงนะครับก็คือใช้ในการทำอาคมในการกางอาณาเขตอะไรก็แล้วแต่มันถูกใช้มันถูก burn พลังไปใช่ไหมอีกข้างนึงก็ใช้ในการรักษาก็เหมือนกับว่าเติมทูแหละมีตังเติมไม่หมดนะจ๊ะนะครับสามารถนะครับเติมไปเรื่อยๆจึงทำให้โกโจนั้นนะครับก็จะมีความอึดถึกทนมากกว่าปกตินะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เราได้ดูในตอนที่สองร้อยสามสิบแหละครับว่าโกโจซาโตรุนั้นนะครับก็บ่ไหวแล้วนะครับในท้ายที่สุดแล้วสมองก็ถูกทำลายลงไปซึ่งจากที่เห็นนะครับจากสถานการณ์ในการต่อสู้ในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าโกโจซาโตรุของเรานั้นเนี่ยก็คือจะย่ำแย่แล้วใช่ไหมกำลังจะพ่ายแพ้ต่อสุคุนะแต่ปรากฏว่าสุคุนะของเรานั้นนะครับที่กำลังจะกางอาณาเขตเพื่อทำการปิดฉากนะครับทางด้านของโกโจซาโตรุ ก็ไม่ไหวด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าสมองก็ถูกทำลายด้วยเลยทำให้ในตอนนี้นะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นผลนะครับที่เสมอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันก็จะมียกสองแต่เอาจริงนะพอเข้าสู่ยกสองนะถ้าถามผมโดยส่วนตัวใครกันที่เป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกว่าหรือใครกันเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบผมว่ามันจะเป็นความได้เปรียบกับเสียเปรียบนะครับกันคนละแง่มุมนะครับความได้เปรียบอย่างแรกของโกโจนั้นก็คือด้วยความที่ว่าโกโจเนี่ยจะสามารถรักษาสมองได้ใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับทำให้โกโจนั้นนะครับมันก็มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะฟื้นฟูพลังของตัวเองนะฮะมาได้อย่างรวดเร็วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะเท่าที่เราดูมาในตอนนี้ตั้งแต่ยกแรกมาเลยนะครับดูเหมือนว่าโกโจนั้นจะงัดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเหลือแค่งัดไอปิกาจูขึ้นมาแล้วแหละครับคืองัดทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถนะครับต่อกรนะครับกับสุคุนะได้แล้วนะครับคือไม้ตายไม้เด็ดอะไรต่างๆเอามาทั้งหมดเลยซึ่งแน่นอนนะครับถามว่าถ้าทำแบบเดิมมันจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วมันก็น่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมคือในท้ายที่สุดแล้วโอกาสชนะเนี่ยมันก็น้อยนะครับก็คือพลังกายตอนนี้ก็ถดถอยลงไปแล้วอีกทั้งนะครับรูปแบบการต่อสู้ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนั้นนะครับก็แทบจะไม่ได้ผุดออกมาเลยนะครับหลังจากนี้เลยทำให้นะครับถามว่าโกโจจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้หรือเปล่าโดยส่วนตัวนะคิดว่าคงไม่มีอะไรที่มันแปลกใหม่ไปมากกว่านี้แล้วนอกเสียแต่ว่าอาจารย์โกโจนั้นจะมีการระเบิดพลังคอสโมคอสโมอะไรของเฮียแกนะครับมีพลังไม้ตายก้นหีบจริงๆหรือนะครับเป็นการพัฒนาอะไรที่มันเกิดขึ้นมานะครับจากการต่อสู้ที่ผ่านมานี้แล้วก็เป็นท่าใหม่ที่โกโจนั้นได้มานะครับแต่ที่ผมพูดไปว่าโอกาสมันก็น้อยนะที่จะเห็นสิ่งนั้นในยกที่สองตัดไปที่สุคุนะบ้างดีกว่านะครับสุคุนะก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ร่างกายตอนนี้ก็เหนื่อยล้าด้วยเช่นกันในการต่อสู้และแน่นอนนะครับความสามารถในการฟื้นฟูนั้นมันสู้กับโกโจไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สุคุนะนั้นมีคือดูเหมือนว่าพี่แกนั้นยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่ยังไม่ได้โชว์นะครับความสามารถอย่างอื่นนะครับนอกจากที่เราเห็นในการต่อสู้ยกแรกนะครับซึ่งอันนี้แหละผมว่าอาจจะเป็นไม้ตายเด็ดไม้ตายหลักนะครับของสุคุนะนะครับที่สามารถต่อกรกับโกโจได้นะครับในการต่อสู้ยกที่สองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับแล้วก็โอกาสเนี่ยผมว่าสูงเหมือนกันนะคือด้วยความที่ว่าสุคุนะในตอนนี้เนี่ยสมองถูกทำลายลงไปแล้วใช่ไหมและนะครับสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเลยจะเรียกว่ากลัวหรือเปล่าเอาเป็นว่ามันมีโอกาสสูงละกันนะครับเพราะว่าการ์ตูนหลายๆเรื่องมักจะเป็นแบบนี้เหนือบอสยังมีบอสยิ่งกว่านะครับเหมือนที่ทุกคนนั้นเคยดูนารูโตะนั่นแหละที่ว่าคนคนนึงเป็นบอสแล้วใช่ไหมมันจะมีบอสยิ่งกว่าแล้วก็บอสขึ้นไปอีกนะครับซึ่งทางด้านของมหาเวทผนึกมารนั้นผมว่าก็มีโอกาสสูงเลยนะครับเพราะในตอนนี้สุคุนะเนี่ยก็คือสมองถูกทำลายใช่ไหมและยังมีไม้เด็ดไม้อะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งจากสถานการณ์ในตอนนี้มันก็ดูโอเคถึงแม้จะถูกทำลายไปแล้วแต่ยังสามารถสู้ได้แต่สิ่งที่ผมกลัวเลยก็คือไอ้เจ้าเคนจาคุนี่แหละที่บางทีแล้วนะครับอาจจะใช้จังหวะนี้ในการยึดร่างของสุคุนะนะครับและจะกลายเป็นบอสเหนือบอสในทันทีซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์แบบนั้นจริงๆนะครับคนที่จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบสุดๆเลยก็จะกลายเป็นทางด้านนะครับของอาจารย์โกโจแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลละกันนะครับถึงแม้ว่าโกโจนะครับจะเคยพูดแหละครับว่าต่อให้ศัตรูที่เขาต่อสู้อยู่ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นร่างของเมงูมินะครับแต่ถ้าเขาแบบว่าจะซัดเนี่ยเขาก็ซัดได้นะครับผมว่าเอาจริงๆแล้วพอถึงเวลาเนี่ยโกโจจะกล้าทำหรือเปล่านะครับเพราะว่าโกโจเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยึดมั่นละกันเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ใช่ไหมและนี่เป็นลูกศิษย์ของตนเองนะครับผมว่ามันคงจะเป็นอะไรที่มัน dark น่าดูเลยนะถ้าโกโจนะครับทำการฆ่าเมงูมินะครับที่มีทางด้านของสุคุนะสิงอยู่เนี่ยเท่ากับว่าโกโจนั้นก็จัดการทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับแต่โอเคผมว่า ถ้าตัดในมุมมองและกันในแง่มุมนะครับของความเป็นแบบว่าอะไรอย่างนี้นะครับมันก็สมเหตุสมผลนะครับถ้าไม่ทำแบบนั้นและจะจัดการนะครับราชาคำสาปยังไงนะครับในท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการต่อสู้นะครับในรูปแบบนั้นจริงๆแต่เอาจริงนะไปไปมาๆเนี่ยมันเหมือนหนึ่ง versus สามยังไงไม่รู้นะเพราะว่าไอ้สุคุนะเนี่ยก็คือใช้ร่างนะครับของเมงุมิในการรับส้นทีนนู้นส้นทีนนี้นะครับแล้วก็มีมโหรากาในการช่วยนะครับในการต่อกรนะครับกับอาณาเขตของโกโจอีกนะครับจะเรียกว่าสามลุมหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะซึ่งในการต่อสู้ในยกที่สองนี้เราคงได้เห็นการแก้เกมนะครับที่มากกว่าในยกแรกเราเห็นว่าในยกแรกเนี่ยทางด้านของอาจารย์โกโจจะมีการแก้เกมในหลายๆครั้งละกันนะครับกับเล่ห์เหลี่ยมต่างๆหรือสิ่งต่างๆนะครับที่สุคุนะใช้แต่ในยกที่สองนี้นะครับในเมื่อโกโจไม่สามารถใช้พลังนะครับได้เหมือนเดิมแล้วคือไม่สามารถจัดเต็ม full option ได้นะครับแบบรัวๆเหมือนเดิมแล้วจึงทำให้การแก้เกมนะครับในการต่อสู้เนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับมากกว่าเดิมซึ่งในส่วนตัวผมนะผมว่าไอ้ยกสองที่เราจะได้เห็นนะครับหรือไม่รู้ด้วยนะจะเป็นยกสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นยกนะครับที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นยกนะครับที่น่าจะสนุกด้านการต่อสู้เนี่ยมากกว่ายกแรกเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่ามันจะมีการแก้เกมการใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆมากมายและเรานั้นอาจจะได้เห็นพลังใหม่ๆนะครับที่เราไม่ได้เห็นนะครับในมหาเวทผนึกมารด้วยเพราะสองตัวบั๊กเจอกันนะครับยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีการงัดนะครับแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในการต่อสู้อ่ะซึ่งถ้าผมสรุปละกันนะครับถ้าถามผมโดยส่วนตัวยกที่สองที่จะมีการต่อสู้กันนี้ใครนั้นมีความได้เปรียบใครนั้นมีความเสียเปรียบมากกว่ากันโดยส่วนตัวผมนะยกที่สองผมให้สุคุนะเหลื่อมๆขึ้นไปหน่อยนะครับอย่างที่ผมพูดไปแหละว่าสุคุนะเนี่ยมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างละกันนะครับที่ยังไม่ได้เปิดใช้ในการต่อสู้แล้วก็มันมีตัวแปรเรื่องคนมาแทรกแซงด้วยส่วนทางด้านของอาจารย์โกโจนั้นนะครับถามว่าเสียเปรียบนะครับสุคุนะมากหรือเปล่าในการต่อสู้ยกที่สองโดยส่วนตัวยังคิดว่ายังไม่ได้เสียเปรียบมากมายอะไรแต่นะครับถ้าหากอาจารย์โกโจนั้นไม่ได้มีพลังใหม่ๆจริงๆในการต่อสู้กับสุคุนะหรือนะครับไม่ได้มีการแก้เกมนะครับที่มันแบบว่าดีจริงๆในการต่อกรกับสุคุนะในยกที่สองมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ยกที่สองนั้นต่อให้เป็นอาจารย์โกโจตัวบั๊กของเรื่องก็มีสิทธิ์พ่ายแพ้ได้เพราะว่าในส่วนหนึ่งผมนะผมยังมีความเชื่อมั่นอยู่ว่านะครับพระเอกของเรื่องอย่างทางด้านยูจีนะอาจจะต้องมีบทบาทก็ได้ในอนาคตใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นพระเอกของเรื่องอะนะแต่ถ้าหากไม่มีบทบาทจริงๆนะครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับทางด้านของอาจารย์โกโจนั้นมันก็คงต้องมีอะไรสักสิ่งสักอย่างเนี่ยที่สามารถคว่ำนะครับในตัวของสุคุนะให้ได้เพราะว่าถ้าไม่มีอาจารย์โกโจในการต่อสู้จริงๆก็ยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าจะมีแง่มุมไหนละกันนะครับที่ฝั่งของผู้อาจารย์โกโจนั้นนะครับผู้ใช้คุณไสยเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนะครับเพราะสถานการณ์ในตอนนี้ก็ตึงสุดๆเลยซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในยกที่สองนี้นะครับเน้นไปเลยดูไปเลยนะครับว่าการแก้เกมของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงและตัวแปรละกันนะครับว่าจะมีคนมาแทรกแซงหรือเปล่าเพราะหากถ้ามีคนมาแทรกแซงแล้วก็แน่นอนนะครับรูปแบบของการต่อสู้นั้นจะเปลี่ยนไปแน่ๆนะครับในท้ายที่สุดแล้วฝ่ายจะเสียเปรียบเต็มๆคือฝ่ายของอาจารย์โกโจเพราะว่าไอคนที่แทรกแซงนั้นนะครับมันก็มีโอกาสสูงจะเป็นเจ้าเคนจาคุและทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่ายกแรกสนุกมันหรือเปล่าและคาดหวังอะไรในยกที่สองก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับเชื่อว่าการต่อสู้ในยกที่สองนี้คงจะมีความสนุกความมันนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่ายกแรกแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์มันก็ครึ้มๆเหลือเกินว่าการต่อสู้นั้นมันจะดูเดือดสุดๆนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดมาข้างล่างนี้ได้เลยแล้วก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะมีสปอยตัวใหม่มาแล้วเราคงได้รู้ทิศทางแล้วแหละว่า ในตอนใหม่นี้จะเป็นยังไงนะครับเชื่อว่านะครับคงมีอะไรพลิกๆปล่อยพวกเรานั้นได้รับชมอีกแน่นอนกับการต่อสู้ที่ดูเดือดและโหดร้ายในยกที่สองนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ทุกคนนั้นอย่าลืมนะอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ